ครับ เห็ดนะครับเนาะ เห็ดหน้าแดงหน้าขาว เห็ดไข่ครับ สามดอกครับ ครับ ป๋าเบิ้มพาแซบครับ เก็บเห็ดครับในป่า กำลังโคกแตกครับ ตอนนี้กำลังลังเอามาจากโคกหลายครับ ครับ ลังมาหลายคนแล้วตอนนี้ เห็ดไข่ เห็ดหน้าเนี่ยนะครับ หลายคน นี่โกมาลงมือ นี่โกมาถ่ายทำนะ ครับ ป๋าเบิ้มพาแซบครับ ได้เห็ด ได้ครับ ตอนนี้เก็บเห็ดหลายคนลง
ไข่
ไข่ เห็ดหน้าแดงหน้าขาวปะ ไปโคกสองครับบัดนี้ โคกนี้มันมีแล้ว ไปโคกสองตอนครับเนาะ ครับ ฝนจะตกครับตอนนี้ บรรยากาศก็ได้ มาครับ แยกกันแล้วครับ หลายหมู่บ้านครับตอนนี้มา ครับ มากันหลายหมู่บ้านอยู่ ขอบคุณหลายครับ เก็บเห็ดมื้อนี้กับพ่อได้ป่นอยู่ครับ ให้กดแชร์กดติดตามผมนะครับเด้อ ครับ ออกจากป่าตอนนี้ จากโคกแล้วครับตอนนี้ มาครับ